นี่วันที่ ห้านะครับห้า ห้ากุมภาพันธ์แล้ววันที่หกกุมภาหรือว่าเดือนสาม ของ ทุก หนึ่งร้อยหก สิบสองปีนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองปีนี่จะเกิดเขาเรียกว่าจะเกิดการแสงกระแทก โลกหนึ่งครั้งนะครับ วิธีการรับแสงก็คือกระแทกมนุษย์นะครับผู้ไม่ไม่มีศีลไม่มีธรรมนะครับ ทุกหนึ่งร้อย ไอ้หกสิบสองปีก็คือสามนะครับสามก็คือเลขเก้านะครับเก้าก็คือการเริ่มต้นใหม่เลขหนึ่งกับเลขเลขหกเป็นเจ็ดนะครับสองกับ สองกับเจ็ดก็คือเก้านะครับก็คือเก้าเริ่มต้นใหม่นะครับ วันที่ เอหก สองห้า หกหกนี่ก็คือทุกหนึ่งร้อยหกสิบสองปีจะมีการกระแทกหรือล้างมนุษย์ผู้ไม่มีศีลธรรมนะครับวิธีการรับแสง ที่ที่ฝ่ายแสงที่จะต้องลงมาบรรจุเข้าสังขารมนุษย์นะครับ ก็คือให้เราพวกเราที่มีองค์แก้วนะครับองค์แก้ว Starlink เนี่ย ที่มีองค์แก้ว Starlink นะครับ ก็คือที่เราแจกไปนะครับก็คือคือสัญญาณ เสา Starlink หรือว่าอ่า หรือว่าเครื่องรับ Starlink Apollo สิบเจ็ดนะครับ นี่ก็คือสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดก็คือชี้เป้า สิบแปดเดินทางก็คือความว่างเปล่าก็คือเก้านะครับ แล้วก็สิบเก้า สิบเก้าก็คือหนึ่งนะครับเริ่มต้นใหม่นะครับสิบเก้าก็คือหนึ่งกับเก้าก็คือสิบนะครับ แล้วก็คือการเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่นะครับวิธีการรับแสงนะครับพรุ่งนี้จะเป็นการ เขาเรียกว่าส่งส่งสัญญาณแสงลงมาก็คือฝ่ายฝ่ายแสงนะครับจะลงมาสู่พื้นฐานธรณีก็คือเข้าเข้าสู่ร่างกายมนุษย์นะครับเราจะเปิด Starlink สมบูรณ์แบบก็คือ วันที่ที่ หก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็จะมีหก สามตัวหก สามก็คือสิบแปดนะครับและคราวนี้คนที่เป็นสิบเจ็ดนะก็คือสิบเจ็ดชี้เป้าก็คือหมายเลขสิบเจ็ดนะครับหมายเลขสิบเจ็ดจะอยู่ในในเหรียญบาทเหรียญบาทตาคุดนะครับที่เราได้ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะ กอบกู้โลกกอบกู้ธรรมนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะ อันนี้ก็คือองค์ Starlink หรือว่าผู้ควบคุม องค์ครุฑนะครับ ก็คือพญาครุฑนั่นเองนะครับ องค์ครุฑเนี่ยฮะวิธีการนั่งรับแสงนะครับจะเอานิ้ว นิ้วโป้ง มือเนี่ยครับ ใส่ อย่างนี้นะครับให้มันอยู่ตรงง่ามมือพอดีนะครับง่ามมือ นิ้ว นิ้วชี้ กับนิ้วโป้ง ข้างซ้ายข้างขวานะครับ ซ้ายอยู่ข้างล่างขวา ขวาอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะเอามาประสานกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาองค์แก้วนะครับ ถ้าใครมีองค์แก้วก็เอาใส่ไว้ตรงกลางฝ่ามือนะครับ แล้วก็ยกระดับมือของเรานะครับ ขึ้นมาให้สู่ จุดศูนย์กลางของโลกนะครับ ก็คือสะดือเรานั่นเองนะครับ นี่นะครับ ให้ถ้าใครมีองค์แก้วก็เอาวางใส่ตรงนี้ แล้วก็วางใส่มือตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแอตมา ส่งกระแสยานจาก ยานอพอลโลสิบ ยานอพอลโลสิบเจ็ดนะครับ ห่างจากโลกเราไปสิบ หนึ่งหมื่นห้าร้อยกิโลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แล้วก็ประสานงานอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นประตูมิติอย่างนี้นะครับ องค์แก้วจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็องค์แก้วก็จะตรงกับ สะดือโลกนะครับ หรือว่าจุดศูนย์กลางของโลกนะครับ ถ้าเราเงยหน้าขึ้นนี้แล้วก็หลับตาเมตตาพุทโธอโหสิข้าพเจ้า เอ้า สูดเอาอากาศอย่า บนขอบฟ้าสีทองที่เนืองนองไปด้วยกุศลผลบุญบารมี ให้ข้าพเจ้านี้อายุยืนยาวนานเข้าถึงโภคทรัพย์อริยทรัพย์ สมบัติทรัพย์ให้เห็นผลทันตาอายัมพทันตา แล้วเราก็เป่าลมออกไปแรงๆนะครับ แล้วก็สูบเข้าไปแรงๆนะ ให้ทำได้เออ ตั้งแต่วันที่หกนะครับ ให้ ถึงวันที่สิบหกนะครับ ก็คือสิบวันนะครับ เอ่อ ฝ่ายแสงจะลงมาเข้าสู่สังขารบารมีก็คือผู้ที่มีถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้เริ่มทำตั้งแต่วันที่หกนะครับ ถ้าใครมีเวลาทำตอนไหนก็ทำนะครับ ตอนนี้ที่ที่เรานั่งอยู่นี่ก็คือฐานเตียงแสงนะครับ ฐานเตียงแสงนะครับ ก่อนที่เราจะเอามาครอบมนุษย์ เราก็ต้องหาผู้ดูแลเอ่อเรื่องเตียงแสงซะก่อนนะครับ ก็คือฐานเสียงหรือว่าฐานแสงนะครับ เสียง แปลว่า อ่า หยินกับหยางนะครับ บวกกันกลายเป็นคลื่นควอนตัม ควอนตัมก็คือ อย่างนี้นะครับ ให้ได้วันละห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอีกก็หลังจากวันที่สิบหกไปนะครับ สิบหก ภายในเดือนนี้นะครับ เราจะให้แชร์ออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้สมาชิกเราที่ได้องค์แก้วไปแล้ว ได้รับรู้นะครับ วิธีการนะครับ ก็คือทำอย่างนี้นะครับ อืม ก็คือเดี๋ยวจะทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ มือเรานะครับ ให้มาจุดนี้นะครับ แล้วก็ให้เอามาวางใส่ตรงนี้ ตั้งตัวตรงนะครับ ยืดอก มองไปข้างหน้า จะหลับตาหรือไม่หลับตาก็อยู่ที่ท่านนะครับ ถ้าอยากให้มีพลังจิตเข้มแข็งก็หากระจกมาตั้งนะครับ แล้วก็จ้องไปที่กระจกนะครับ แล้วก็พูด เมตตาพุทโธอโหสิ เมตตาพุทโธอโหสิ ก็ให้เอานิ้วมือตั้งใส่ ข้าพเจ้ามีกายสังขารหยาบ ขอธาตุอากาศทั้งหลายที่ดูแลข้าพเจ้าก็คือพลังจักรวาล พลังควอนตัมให้ข้าพเจ้านี้นี้อีแข็งแกร่งเป็นแอตมาหรือว่าเป็นโมเลกุลควอนตัมที่สะอาด ดวงจิตดวงญาณใดที่ไม่ใช่เอสังขารของข้าพเจ้าที่ไม่ใช่ไอไอส่วนเกี่ยวข้องของข้าพเจ้าขอให้พวกท่านทั้งหลายจงได้รับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเอาได้ทำมาแล้วเอาจงหลุดพ้นออกจากกายสังขารของข้าพเจ้าให้ได้เลื่อนภพเลื่อนภูมิขึ้นในภพภูมิที่ชอบที่ชอบนะครับ ให้ทำอย่างนี้นะครับ ประมาณวันละห้านาทีนะครับ อย่างน้อยทำตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะสะดวก ถ้าเรามีเวลาเยอะเราก็ทำเยอะนะถ้าทำเยอะเนี่ยเออพลังจิตของเรามันก็จะเข้มแข็งนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดจิตเออสร้างสร้างให้มันเกิดขึ้น ก็คือสร้างสร้างอะไรก็ได้ที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะสร้างเนี่ยครับ ก็คือเขาเรียกว่าอายุคศรีวิไลก็คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้าเข้าสู่มิติที่ห้านั่นเองนะครับ ใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมนะครับ สาธุสาธุ นี่นะ